ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่าน คนดูน้องๆและหลานหนูๆไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่าคนอายุน้อย คนอายุประถมประถมต้นประถมปลายมัธยม ต้นมัธยมปลายมหาลัยหรือใครก็แล้วแต่ทั้งหมดที่กำลังรับชมผมอยู่ในตอนนี้ AiMawin แต่ว่าวันนี้ผม จะต้องไปดูที่กล่องจดหมาย นะครับ ว่ามีอะไรมาส่งหาเราหรือเปล่านะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมไปดูก่อนตัว post office ของเราหุยมีแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจส่งมานะครับ จากมาวินเลสสุดหล่อ ให้มาตั้ง หนึ่งร้อย gem หนึ่งร้อย gem วันนี้เนี่ย ด้วยความที่ผมเนี่ย มีงบ แค่ หนึ่งร้อย gem นะครับท่านผู้ชมว่าผมสงสัยอยู่เหมือนกันว่า หนึ่งร้อย gem ของผมเนี่ย มันซื้อตัวอะไรได้บ้างใน Toilet Tower Defense และก่อนที่เรา จะไปเริ่มดูกัน ผมจะมาทำตามสัญญาของผมก่อนชวิปจับหน้าจอแป๊บนึงครับ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยจากคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการทดสอบสุ่มตัวละคร หนึ่ง ล้านนะครับใน Toilet Tower Defense เนี่ยมีคนดูถึง สี่ร้อยยี่สิบ คน ก็ขอบคุณคนดูที่รายการรับชมผมอยู่นะครับ โดยผมจะมาเลือกนะครับจากคอมเมนต์ละกัน นะ ว่าเอามาสัก สาม คอมเมนต์จะแจกตัวทอง ผมดูก่อน เอา คนนี้ดีกว่าครับ ผมชอบคนนี้มากครับ บอกว่าร้านผมดีร้าน Fz Shop ของผมเนี่ยร้านนี้นะครับท่านผู้ชมร้านนี้ร้านผมเอง มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ขายนะครับ แล้วก็รับกด game pass ด้วยสำหรับคนที่เล่น Blox Fruits เลยก็ตาม rate ศูนย์ถึง rate เจ็ดนะครับ มีเพจ Facebook ด้วยนะครับเพจ Facebook อันนี้ก็สามารถไปดูได้รับกด game pass ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ นี่นะครับเพจผมเองนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าเพจนี้นี่เพจดี good good job very good เพราะงั้นไปเติมกันได้ โอเคเราเข้าเรื่องกันต่อนี่คนนี้ชมร้านของผมผมให้ไปเลยครับ แจกตัวละครนะ อันนี้คือแจกตัวละครนะครับ ผมเอาเป็นตอนนี้เนี่ยผมมีแต่ตัวเนี้ยเต็มหมดเลย อ่าอันนี้แจกไป เรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวหาอีกสักสองสามชื่อเอาสามชื่อนะ เอาเป็นจนจบเลยค่ะสนุกมากชื่อ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ คนนี้แล้วกันครับ ผมอยากให้คนนี้ ผมให้ไปเลยครับ ตัวแดงนะครับ ให้ไปเลย เรียบร้อย ผมหาอีกสักสองชื่อแล้วกันท่านผู้ชม นี่นี่นี่ขอตัวอะไรคนแรกเหรอคนแรกคนนี้เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนแรกผมให้ไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งให้นายอัปเกรดไปเลยครับท่านผู้ชม โอเค ต่อไปเนี่ย ผมอยากได้เอาเป็นคนนี้คนไหนดี เดี๋ยวมีคอนเทนต์สิบอันดับอีกดูทุกคลิปครับ เอฟ ซี จากกลุ่มคนเลี้ยงงูสิง โอ้โห ขอตัวหน่อยครับ ขอตัวแดงครับ คนนี้มาก่อนผมให้คนนี้แล้วกันนะครับ คนชื่อไบร์ทผมให้ไปเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอเคครับ เราเข้าคอนเทนต์กันต่อดีกว่าท่านผู้ชมโอเคนะผู้ชม เรากลับมาอีกครั้ง กับตัวของผม นี่มีร้อย gem ดูแล้วว่าผมจะซื้อตัวละครเนี่ยนะผมคิดว่าผมจะซื้อนะครับ สักประมาณตัวดีๆมีคน trade มาผมยังไม่รับแล้วกันเนาะผมจะซื้อตัวละครที่ไว้ลง Nightmare นะ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะซื้อตัวอะไรดีในงบหนึ่งร้อย gem หนึ่งร้อย gem ซื้ออะไรได้บ้างก่อน หนึ่งร้อย gem สำหรับตัว mythic เนี่ย ซื้อได้ไอตัวระดับ Exclusive ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่จ้า Exclusive ซื้อพวกตัว Annotator Cameraman กับ ดี เจ Speaker ได้ ซึ่งว่าสำหรับลงเนี่ย มันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่สำหรับตัวแดงเนี่ยจะซื้อได้พวกตัวตู้ ตัวตู้ยังไม่พอ ซ้ำมิววิ่งเหรอ มิววิ่งตอนนี้มันราคา สามร้อยสี่สิบ ก็ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ถ้าผมคิดว่าจะซื้อได้อาจจะต้องเป็นตัวที่ดีอยู่ แล้วก็ตัวฟาร์ม ตัวละครตัวฟาร์มก็ Speaker Woman Road Farm ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน ตังค์ไม่พอ โดยก่อนอื่นเนี่ย ตอนนี้คือเราต้องหาซื้อตัวละครในงบร้อย gem ที่คิดว่าราคาน่าจะพึงเพียงพอต่อการลงเล่น Nightmare แล้วให้ได้ wave ไกลไม่สุดเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตามหากันนะท่านผู้ชม ส่วนตัวเนี่ย ถ้ามิววิ่งราคายังไม่ขึ้นเนี่ยมิววิ่งทีวีแมนเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจัดมาไว้ แต่ว่าเนื่องจากมันราคาขึ้นนะครับ เป็น สามร้อย gem ตัวนี้ Sound Upgrade ตัวนี้ก็ได้นะ แต่มันตัวเริ่มต้นเราไม่มีตัวเริ่มต้นใช้ เกิดเราหาตัวที่ Legend ถูกๆได้สักตัวหนึ่งอาร์มคอกแมนนะครับ ตัวนี้ Legend ราคาเพียงแค่ห้า ห้า gem เอง ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เคยลองเล่นตัวนี้นะ มิววิ่งคอสไปเดอร์มันราคาสูงไปสำหรับผมมันไม่น่าไหว งั้นผมส่วนตัวเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูเทียบกับมิววิ่งก่อนมิววิ่งก็ตัวน่าจะพอๆกันนะ ตัวนี้ห้า gem ไป ตอนนี้เราซื้อมาแล้วสำหรับอาร์มคอกแมนครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีครับ สี่ร้อย เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยเราต้องหาตัวละครไว้ฟาร์ม ฟาร์มในความคิดผมเนี่ยน่าจะเอาเป็นตัวนี่รถฟาร์มมา แต่เราต้องหาราคาดีๆก่อนสำหรับผมเนี่ยสปีกเกอร์แมนน่าจะไม่ได้เอาลงนะสปีกเกอร์แมนเสียใจด้วยนายไม่ได้ไปต่อ แต่จริงก็ได้แหละ แต่ว่าตัวนี้ดีกว่า นี่ผมเจอ Toxic ราคาสุดคุ้ม สิบห้า gem แต่ว่าผมยังหาโรถราคาดีๆไม่ได้ เพราะงั้นผมน่าจะซื้อเป็น Toxic มาก่อน สิบห้า gem นี้น่าจะเพียงพอนะครับ สิบห้า gem เรียบร้อย เราจะเหลือ แปดสิบ gem ไว้หาตัวฟาร์มดีๆ สักตัวหนึ่ง ตัวฟาร์มตัวนี้ในหัวก็จะมีตัวนี้ครับแซนทิสกับรถฟาร์มนะ แต่ว่าผมจะหารถฟาร์มดีๆได้ยังไง อาจจะคิดว่าอาจจะต้องมีการต่อรองกันนิดหน่อย อาจจะต้องต่อรองเขารถฟาร์ม รถฟาร์ม แปดสิบ gem please นี่รถฟาร์ม นี่รถฟาร์มสำหรับ แปดสิบ gem คิดว่าเขาอาจจะให้เราก็ได้นะ ต้องลองดูครับท่านผู้ชมเอาเขาปฏิเสธเราเลยทันที หรือเขาไม่อ่านแชทของเรากัน คือหายากนะ มันจะต้องวนหาหลายเซิร์ฟด้วย งั้นเราตามหากันต่อดีกว่า คือตอนนี้เราก็ได้ตัวดีๆมาแล้วนะ แต่ว่าเรายังหาตัวฟาร์มดีๆยังไม่ได้ คิดว่าแค่สองตัวนี้อาจจะไหวก็ได้สำหรับโหมด Nightmare หายากเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยมันมีแต่ราคาสูงๆนะท่านผู้ชม โอ้คนหาราคาน้อยๆยากนะ หายาก เอ้ย สี่ร้อยยี่สิบเก้า ไม่พออยู่ดีว่ะท่านผู้ชม ถ้าเราจะเล่นแบบไม่มีฟาร์มเนี่ย ยาก ยากพอสมควร ถ้าเราจะเล่นจนจบแบบไม่มีฟาร์มมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยท่านผู้ชม มันเป็นไปได้ยากมากๆ นี่เห็นไหม ตัวราคาถูก เออเลื่อนหาหนึ่งร้อย gem เราต้องลองต่อรองเขาครับ เอาเป็นแปดสิบ gem เขาจะรับ trade เราไหม ต้องรับเถอะ ฮัลโหล เราต้องฮัลโหลครับไปก่อน ฮัลโหล รถฟาร์ม for แปดสิบ gem คิดนี่เราจะหลอกเขาว่าเราเป็น new player I'm new player and รถอันนี้เขาส่ง Hunter มา Hunter Camera Man แต่ผมบอกไปว่ารถฟาร์ม ผมจะบอกผมเอารถฟาร์มนะท่านผู้ชมเขาอ่านในอ่านแชทอะไรผิดหรือเปล่า เอารถฟาร์ม รถฟาร์ม รถฟาร์ม เขาส่งตัวอะไรมาให้เต็มไปหมดเลย แต่ผมอยากได้รถฟาร์ม โหลโหลฮัลโหล เขาไม่อ่านผมมาท่านผู้ชม ดูดิ เขาไม่อ่านผม ผมจะเอารถฟาร์ม เข้าใจคำว่ารถฟาร์มไหม ฟาร์ม ฟาร์ม ผมจะเอาฟาร์ม ผมไม่ได้จะเอาพวกนี้ เขาไม่อ่าน เขาไม่อ่านอ่ะ เขาเอา Secret Agent มาเพิ่มท่านผู้ชม เขาอ่านไม่ออกอ่ะ หรือเขาหรือเขาไปเห็นแชทอ่ะ ดูดิท่านผู้ชมดู เนี่ย เขาอ่านออกไหม คนไทยหรือเปล่า ลองดิ อาจจะพิมพ์ไทยมาไม่ได้นะครับเป็นคนไทยได้ไหม โอ้ย แลกกับ แปดสิบ gem เขาเข้าใจภาษาไทยใช่ไหมท่านผู้ชม เขาน่าจะเข้าใจนะ เนี่ยผมก็เทรดถูกคนใช่ไหม เนี่ยรถฟาร์ม Speaker Woman แปดสิบแล้วครับ ได้ครับ ผมเหลือแค่แปดสิบ เขาไม่อ่านนะท่านผู้ชม ดูดิท่านผู้ชม เอ่อ มันไม่มีเพชร มีแค่สี่เพชร ผมจะซื้อฟาร์มสีชมพู ฟาร์มดอกไม้ ตัวแล ครับ Rose Farm เขาอ่านถูกใช่ไหม Speak Woman Speaker Woman Rose Farm สีชมพูอะครับมันเป็นการเห็นอะไรที่ยุ่งยากมากนะท่านผู้ชมแค่ผมจะเอาฟาร์มไหมไม่แค่ฟาร์มนะ ไม่ใช่สองตัวนี้ครับ อ้าว ไม่มีเหรอ คุณ ตั้งขาย ร้อย gem ไม่ใช่ของเขาเหรอ เนี่ย อันเนี้ยดูไม่ได้ด้วย เขาเข้าใจระดับแรใช่ไหมท่านผู้ชมมันนานมากเลยนะ การคุย trade แค่คนนี้คนเดียว ผมไม่คุยกับเขาแล้วผมปงมาก ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่พวกนี้ เขาขายอยู่ ไม่ใช่หรอ ผม trade ทุกคนใช่ไหม ไม่ใช่เอาไปนี่เซอร์ไพรส์นะ ตัวระดับสีฟ้าครับ ที่เป็นดอกไม้ สีชมพูครับ ไม่ใช่ตัวนี้ เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวตัวสี่เหลี่ยมครับ เป็นฐาน เป็นฐานพื้นครับ กว่าเขาจะตอบผม กว่าเขาจะเอาตัวไหมผมถูก ผมจะร้องไห้ ในที่สุดท่านผู้ชม ผมได้มาแล้ว Rose Speaker Woman Farm ในที่สุดนี่คืองบของผมไว้ลงหมดได้แม่นะครับด้วยสามตัวนี้เนี่ย คิดว่าท่านผู้ชมผมจะพิชิต Nightmare เนี่ยไปได้เท่าไหร่กัน คอมเมนต์ไว้ ใครเดาถูกผมสุ่มแจกตัวละคร แต่ตัว mythic เหมือนเดิม หมด Nightmare นะครับ ไปกันเลยท่านผู้ชม โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเริ่มเราก็ต้องรีบวางฟาวางวางไม่ทันนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ก่อนอื่นเราก็ต้องวางฟาร์มก่อน แล้วละอาร์มคอปแมนเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลอง test ก่อนว่ามันวางได้สักเท่าไหร่กันอาร์มคอปแมนยังเริ่มวางไม่ได้ตอนนี้ ผมปล่อยไปได้สักระยะหนึ่งก่อน ตัวฟาร์มตัวนี้เนี่ยอยู่ในถือว่าแบบพอใช้ได้ เพราะว่านะในความคิดผมเนี่ยมันพอใช้ได้ แต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ย Ultra Farm ดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าผมขายทุกๆตัวละครในเกมนะสำหรับใครอยากได้ตัวละครไหนไม่ต้องใช้งบแค่นี้ มีเงินมากพอจะไปซื้อซื้อร้านผมได้ ผมมีขายนะท่านผู้ชมโอเคผมว่าเดี๋ยวเว็บถัดไปเนี่ยผมต้องเริ่มวางตัวละครแล้ว ไม่งั้นน่าจะไม่น่ารอด ในความคิดผมถ้าจะเอาแบบว่าเอาชัวร์ๆให้มันรอด ก็ควรจะวางประมาณตรงนี้ ถ้าเอาแบบเอาชัวร์ๆรีบๆ skip มาปุ๊บวางปั๊บจัดการ เอ โอ อี โหดเลย โอเค ทีนี้ก็จะปลอดภัยแล้ว เลือดผมก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ นะ ตรงนี้ก็จะดีดีดูดีขึ้นนะ โอเค ผมเดี๋ยวผมต้องมาต่อไปเนี่ย ระหว่างเราก็ต้องมาไปกับฟาร์ม ผมคิดว่าเจ้าอาร์มคอกแม่ของผม ในราคาเพียงแค่ ห้า gem เนี่ย มันน่าจะพาผมยื้อได้ จนสามารถวางเจ้า Toxic เนี่ย Titan Cameraman ใช่ไหม ใช่ นะครับ ที่ราคาเพียงแค่ สิบห้า เจม นะ สรุปซื้อก็คือสรุปราคานะครับ แต่ละตัวเนี่ย ตัวที่แพงสุดก็จะเป็นฟาร์มนะ ฟาร์มวางได้แค่ ห้า โอเค ระหว่างรอมันมาถึงเราก็ skip ครับ ก็อัปเกรดฟาร์มของเราต่อไป ฟาร์มใกล้ตันตอน หกร้อย เนาะ ไหวอยู่ท่านผู้ชมมัน เอ โอ อี นะ แต่มันไม่ stun ท่านผู้ชม แต่มัน เอ โอ อี ผมว่าโอเค ผมว่ามันจะน่าจะพอผ่านไปได้ ที่อัปเกรดปุ๊บเราก็เอาเงินอัปเกรด มันบวกไปทีละร้อยเนาะ อันนี้มันบวกร้อยห้าสิบไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะนั้นผมเอาอันนี้บวกแล้วก็ซื้ออันนี้เพิ่ม คิดว่าถ้าเราจะเล่นจนจบเนี่ยน่าจะยาก นะ อาจจะนานด้วย แต่เราต้องลองดูว่ามันจะหมดหมดถึง wave เท่าไหร่ skip ตอนนี้โอเค skip ไป แล้วเราก็มาอัปเกรดตรงนี้เป็น สี่ร้อย นะครับ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้เป็น สองร้อย คิดว่าจะไหวไหมเลือดหมื่นสี่คิดว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ผมเสียวอยู่นิดๆ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมว่าไม่น่าไหวกับบอส toilet ไม่ไหวจริงด้วย ผมต้องการเงิน อย่างมาก แต่ตอนนี้ ไม่ไหวสองตัวเลย สวยแล้วเรา เราก็จะมาเฉพาะหน้าในการวางตัวตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดให้มันตีแรงขึ้น ถ้าตรงนี้ไหวก็คือเกมก็ยัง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 ไม่จบ โอเคครับ สวย สวยอยู่ เรายังไม่แพ้ครับ คิดว่าตรงนี้เป็นด่านสำรองแล้วกัน ผมไม่สามารถเอาออกได้ละ เพราะว่า ไม่น่าไหวตอนถ้างั้นผมก็ควรต้องอัปเกรดตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ขายตรงนี้ที่เราเอามาสู้เป็นการชั่วคราว มาช่วย หรือว่าผมควรลง toxic ละตอนนี้ ผมว่าคิดว่าผมอาจจะควรลงแล้ว นะครับ เพราะงั้นผมขออัปเกรดฟาร์มก่อนแล้วใน wave หน้าเนี่ยผมน่าจะลง toxic toxic ครับ toxic นะ toxic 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 ผมลงเลยครับเอาตังค์ไม่พอ อันนี้สวยแล้ว สวยจริง โอ้โห สวยแล้ว สวยจริง ผมเพิ่งขายตรงนี้ไป คิดว่ามันน่าจะพอจัดการได้นะ จัดการจะจะแพทไหว ผมว่ามันต้องไหว มันต้องไหว มัน มัน มันเข้าไปแล้วท่านผู้ชมแป๊บนึงผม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 เอาตังค์เอาตังค์ตรงนี้เอาตังค์ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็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 วางมาตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ โอ้มันทำให้หลับ โหโห มัน มัน มันฉลาด มันฉลาดมาก มันฉลาด มันฉลาดสุดๆ จัดการสองตัวพร้อมกัน พร้อมกัน ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอุ้ย เกือบแล้ว เกือบไม่รอดท่านผู้ชม ฉิวเฉียดมากตะกี้นี้ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ต้องรอลุ้น ถ้าผมต้อง skip แล้วก็วาง toxic ตรงนี้ ไม่งั้นสู้ไม่ไหว มันจะรอดไหมมันจะผ่านไหมมันจะผ่านไหมมันมันหลับท่านผู้ชม มันหลับ มันทำมันหลับ อุ้ย เกือบเลือดเหลือห้าสิบท่านผู้ชม ยังยังไหวอยู่ เรายังรอด เรายังรอดท่านผู้ชม เรายังรอดอยู่ ตอนนี้ต่อไปก็เป็นการจัดการของ toxic ไปแล้ว ว่าน่าจะโอเคนะครับน่าจะจัดการให้เราอย่างโอเคและราบรื่นไปได้ด้วยดี เห็นไหมท่านผู้ชมมันจัดการได้อย่างง่ายๆ ตัวราคาแค่สิบห้า gem กับกับห้า gem ไหมเนี่ย แค่สองตัวเนี้ยยี่สิบ gem เองทำได้ขนาดนี้สุดๆ แบบว่ามันดีสุดๆเลย อันนี้เราก็อัปเกรดฟาร์มให้เป็น max level ก่อน มันหลับอ่ะ โอ้ มันสวยแล้ว ตัวเอลีหลับ ไว้โอเคไหวอยู่ เราต้องอัปเกรดเพิ่ม แล้วก็วางตัวเพิ่ม เพราะว่า โอ้ มันหลับหมดเลย โอ้โห ผมว่าต้องอัปเกรดละ เจ้า toxic ตัวเดียวไม่น่าจัดการไหว ใช่มันจัดการไม่ไหวจริงด้วยท่านผู้ชม ต้องเอา Toxic มาจัดการตรงนี้ เจอ Toilet มันช่วยทำให้ slow นะ แต่ว่าถ้าเอาตัวเดียวมายืนสู้เนี่ย มันไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆเนี่ย มันจะเข้าอีกแล้วอะ ความที่ตรงนี้มัน เอ โอ อี มากที่สุด ต้องวางช่วยกัน ไม่ว่าไปแล้วผมไม่ขายแล้วกัน ปล่อยทิ้งไว้งั้น ถ้ามันรอดถึงไปถัดไปก็โอเค เฮ้ย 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 โอ้โห ได้ถึงแค่ wave สิบหกเนาะ ผมอาจจะผิดพลาดที่ตรงที่ผมอาจจะวางและดูตัวละครไม่ดี แต่ทีนี้อาจจะรอดมากกว่านั้น เพราะว่าสำหรับงบ หนึ่งร้อย เจมเนี่ย เซต เซตตัวเนี้ย สามตัวนี้ผมคิดว่าโอเคที่สุด แต่ใครที่มีแบบมีความคิดว่าเซตไหนดีกว่านี้เนี่ยที่ผมหามาใน หนึ่งร้อย เจมนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลย นะเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านและลองเล่นดูหรืออยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Toilet Tower Defense ก็บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับผมนะ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคนไหนทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเพจของผมอีกครั้งหนึ่ง Fz Shop ขายทุกตัวละครในเกม รับกด game pass สูงถึง rate เจ็ดนะครับ Blox Fruits King Legacy หรือ อะไรก็ตามนะครับ ที่เล่นรับกดทั้งหมดรับเติม Robux ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again tomorrow จุ๊บไปจุ๊บจุ๊บ.